ครับ สวัสดีครับ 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 โอ้ย ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ขอต้อนรับพี่ใหญ่ของ Academy Fantasia นะคะ
ครับ
คุณหนุ่มกิตติกรเพ็ญโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ และแน่นอนครับ ขาดไม่ได้นะฮะขาดไม่ได้ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่านเลยครับ
แฟนคลับค่ะ
ไอเราจะมานั่งสัมภาษณ์กันนี้ก็กระไรอยู่นะฮะ
ใช่แต่ดิฉันไม่มีที่ยืนอะค่ะคุณคือยืนตรงนี้ก็บังตรงนี้ดิฉันหาที่ยืนก่อน
อ่ะอันนี้ให้
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะคะ
พอ
ทำไมล่ะนี่คุณเดี๋ยวถอยไปก่อนอีกนิดนึงเขาจะให้สินสอดทองมั่นดิฉันแล้วค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ไม่พี่จริงๆแล้วผมจะทำอย่างนี้ครับ
ตบโรเล็กเนี่ย
อะไรนี่จะมาปลดฉันคุณคะสวัสดีสิคะสวัสดีสองคนสวัสดี
อ่ะ
สวัสดีนะคะที่มาในงานมั่นของเราทั้งสามคน ขอบคุณนะคะ
อันนี้
ขอบคุณนะคะ
ปล่อยให้ป้าเขามีความสุขนิดนึงนานๆทีเขาจะมีความสุขนี้นะครับ
อ่ะขอดิฉันนิดนึง
อ่ะเมื่อกี้เราได้ได้ยินเสียงแฟนคลับของ AF นะฮะทั้งซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นห้าแล้วเดี๋ยวขอเสียงดังๆให้แฟนแฟนคลับของพี่หนุ่มหน่อยครับแฟนคลับพี่หนุ่ม
ใช่ค่ะ ไม่มีผู้ชายคนนี้นะคะไม่มีศิลปินเหล่านี้ให้คุณคุณได้กรี๊ดกันแน่ๆนะคะก่อนที่จะรู้ความเป็นมาเป็นไปยังไงนั้นเดี๋ยวขอเวลาพวกเราจัดที่จัดทางนิดนึงนะคะ
จัดที่นั่งอ่า นะครับสักครู่เดียวครับ
มันมีกฎข้อห้ามไหมคะอยู่ในค่ายเดียวกันห้ามห้ามรักกันเองอะไรอย่างนี้
อย่างนี้จะผิดไหมครับ
จะผิดไหมคะ
บอกมาเลยว่าเป็นไม่เป็น
ไม่จำนนต่อเกมหัวใจไม่ยอมสิ้นทาง แต่หมดหวังด้วยเธอทิ้งไปก็คงไม่ตายสักหน่อย ไม่ยอมแพ้ไม่เคยเศร้าซึมไม่เคยอ่อนไหว